อ่าฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊กในเกม Command and Conquer Generals ในคลิปที่ สาม กับโหมดภารกิจของ USA นะครับผม อ่ะเราจะมาลุยกันต่อนะ ภารกิจที่ สาม จะเป็นยังไง โอเค ไปดูกันเลย ที่ผมต้องรีบเข้าเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกหนวกหูไอเสียงตรงหน้านั้นอะแค่นั้นเอง
A U S division has been ambushed by the G L A in the Hindu Kush Mountains. Our forces are falling back with the G L A in close pursuit. Take command of a small Comanche base near Salang to cover the retreat. Do your best, General.
ในโหมดภารกิจนี้ก็ไปส่องมาแล้วเหมือนกันแต่ว่าแค่ไปแยบๆมาเฉยๆนะครับก็คือประประมาณว่าอ่ะประมาณนี้แหละดูเอาละกันนะ ยังไม่ทันจะพูดเลยแม่งก็โหลดเร็วเหลือเกิน
Maintain formation.
โอเคประมาณว่าเราต้องรีบหนี เป็นการหลบหนีนะครับผมแต่ว่า คาดว่าน่าจะยากนะเพราะว่า unit ของ จี แอล เอ นั้นมี speed เร็วกว่าของเรานะครับผมโอ้ตายหมดแล้วจะหนีพ้นไหมเนี่ย เหลือสักคันไหมโอ้ระเบิดทิ้งหมดเลยวะ ยิงแม่งยิงเจอรถ buggy ด้วย ตายสนิทวะ
General, U S A forces are fleeing through this area. Use Comanches to defend our troops and help them to escape. Destroy as many G L A pursuit vehicles as you can.
What's the story?
อ่าก็ คือ
Let's find a better place.
เราต้องทำลายพวก
Made in the U S of A.
จี แอลเอ
Yes, sir.
กองทัพ จี แอล เอ ที่มันไล่ตามเพื่อนเรามา
High and low.
นะครับโอเคเราต้องคุ้มครองเพื่อนนะ
Visibility clear.
มามาเลย
Gunship in the field.
เราต้องรวบรวมให้ได้มากที่สุดนะ
Frequencies open. Air cover's on the way.
คอมเมนเช่ของเรา มารีบๆหนีไปเร็วเดี๋ยวคุ้มกันให้เร็วๆด่วนๆเลย เอาอะไรดีอะ sniper เอามาทำไมวะ
Upgrade complete.
อ่ะขออันนี้แล้วกันนะ เอ เท็น จะช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
G L A inbound.
Gunship reporting in.
Take out as many as you can, General.
In the field.
มาแล้ว
Visibility clear. Frequencies open.
มาแล้วมันมาแล้วเอาลุยยิงมันยิงมัน
Search and clear.
ต้องปกป้องเพื่อนไว้ได้เว้ยอย่าให้มันไล่ ฆ่าเพื่อนเรา
Frequencies open.
เร็ว เร็ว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 
Air cover's on the way. Moving to the
โอ้แล้วผมยังไม่ได้อัพไอ้นั่นไอ้นั่นเลย
Got the position.
rocket pod อะ
Got you covered.
เอาทางนั้นยิง Scorpion ก่อนแล้วกัน เร็วเร็วเร็ว
Visibility clear.
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้แสบนะเนี่ย
Nav system set. Search and clear.
ไอ้ตัวรถกระบะเนี่ย เอาลุยเข้าไป
Operation underway. Nav system set.
ยิงมันปึ๊บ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 เอาแล้ววะ
Nav system set.
เป็นไงบ้างโอเค รีบๆถอยทัพเลย อัปเกรดก่อนขอให้ไวเลยตอนนี้ด่วนๆนะด่วน
Comanche here.
ๆมา
Air cover's on the way.
เราต้องมาป้องกันเส้นทางเอาไว้แล้วภารกิจนี้มันจะจบยังไงวะเนี่ย โอ้สภาพนี้ไอ้คันนี้ย่ำแย่มาก รีบๆหนีไปให้เร็วเลยนะเร็วๆ ตรงนี้ก็รีบๆอัปเกรดด้วยนะ ฐานเครื่องบินสองฐานก็น่าจะพอแล้วล่ะผมว่านะ คาดว่าจะเป็นเช่นนั้น
Laying the foundation.
แค่นี้น่าจะพอ
On your command.
ตรงนี้เดี๋ยวลงมา จ่อตรงนี้ไว้ให้หน่อย เผื่อมีแบบพวก ลักลอบแม่งวิ่งขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
Rocket pods are now available, sir.
Thanks for the cover fire. Casualties minimal. Moving to the rear.
Gunship reporting in.
โอ้โหแล้วมันต้องการเท่าไหร่วะเนี่ย เจ็ดแปดเก้าสิบ
Yes, sir. Lying low.
โอเคพ้นเขตอันตรายแล้วนะพวกนาย รีบๆหนีไปเลย
You're off to a good start, sir.
Escape ยู เอส Forces
seventy-five still to go.
In the field.
เท่าไหร่นะผมก็ลืมฟังผมผมฟังไม่ทันเมื่อกี้มันบอกว่ามันจะเอาเท่าไหร่นะ อ่ะช่างหัวมัน ถ้ามันจะผ่านเดี๋ยวมันก็ผ่านเองอะ
New contact. More of our men are inbound, General.
โอ้ยอย่าบอกนะไอ้ไอ้ไอ้คันนี้ห้ามพังด้วยอะ
Yes, sir.
รีบๆ เลย
Moving to new A O.
ไอ้ตรงนี้ลงมา
Always prepared.
ช่วยกันสักนิดนึงก็ยังดี
Crusader tank responding. Heavy armor ready for action.
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยจ้า
Gunship reporting in. Gunship reporting in. In the field.
เอาล่ะตอนนี้น่าจะสนุก มากขึ้นละมี
Nav system set.
rocket pod ด้วยรอบนี้
Lying low.
เอาลุยปึ๊บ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 นี่เนี่ยบักบักเอาโหเพียบ
Yes, How about those rockets?
ลุยโอ้ โหตายหมู่
Moving to new A O.
ตายหมู่ครับตายหมู่เจอ rocket pod เข้าไปนี
Open fire!
่ น่าแหละ
They're moving too fast. Give them everything we've got.
Air cover's on the way.
เสร็จเสร็จเราเสร็จเราตายทั้งแผง
Visibility clear. Frequencies open. Lying low.
ตรงนี้อ่ะ โห ภาคนี้ลำละพันห้าเลย ว่ะอุ้ย
Unit lost.
Air cover's on the way.
โอ้เวนเวนเร็วเร็วลุยลุยมันลุยมัน
In the field. Frequencies open.
เอ้ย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 มัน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 จะล้ำหน้าไปแล้ว
In the field.
เร็วเร็ว
How about those rocket strikes?
ดักหน้า มันก่อน ปุ๊บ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 เออ
Visibility clear.
ไอ้ rocket pod นี่ช่วยได้จริงๆนะเนี่ย
Let's look Moving to new A O.
ยังดีมันยังใจดีที่มันให้อัปเกรด ได้เนี่ย
Yes, sir.
ถ้ามันไม่ให้อัปเกรดนี่น่าจะงานยากอะ
Comanche here. Lying low.
โอเคจอดนอนรอไปก่อน ทัพนี้รีบหนีเลยนะ ต้องการเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่แน่ใจผมลืมแล้วผมไม่ได้เล่นนานมากแล้ว
Got room for five.
ภารกิจของไอเนี้ย
On your command.
Thanks for the cover fire. Charlie out.
โอเครีบๆหนีไปยังที่ปลอดภัย ต้องการเท่าไหร่นะ อยากรู้มากๆเลยเนี่ยขอให้เป็นแค่หนึ่งร้อยเถอะ
Excellent work, General. Another fifty to go.
อ่าปรับได้ประมาณห้าสิบแล้ว แล้วเจ้าจะเอาเท่าไหร่แล้วเจ้าไม่บอกเราเลย ขอเพิ่มอีกสองลำมา ป้องกันเส้นทางตรงนี้ไว้อย่าให้มันผ่าน ไม่ได้เลยอ่ะ
Crusader tank responding. Special forces here.
ทัพนี้ลงมา
Armor detail reporting.
ลงมาช่วยกันต่อสักนิดนึงก็ยังดี
New contact. More of our men are inbound, General.
มาแล้วมาอีกสองแล้วตรงนี้
Gunship reporting in. Gunship reporting in.
มาคอมเมเช่สองลำนี้มา
Yes, sir. Lying low.
มาช่วยสนับสนุนหน่อย จะมายังวะ
In the field.
มายังมายัง มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
Frequencies open.
ลุยอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง เอาสาด
How about those rocket bombs? Finish them off.
สาดใส่มัน
Moving to new A O.
สาดจรวดใส่มันเร็ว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 โอ้ยไอ้นั่นอันนั้นจะไปถึงแล้วเออดักไว้ดักไว้ดักไว้
Those rocket. Flying low.
โอ้แม่ง อะไรวะเนี่ย
Flying low. Those rocket bombs.
ลุย ปุ๊บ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  โอ้
Air cover's on the way.
แม่งเป็นดงเลยวะ
Unit lost.
โอ้ตายตายเร็ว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 มันมันเข้าไปแล้ว
Some of the G L A are breaking off pursuit to hit our base, sir.
Moving to new A O.
We must hold our position.
Moving to new A O.
โอ้โห
Flying low.
เกรียนว่ะไอ้รถเนี่ยแม่งเร็วซะด้วยไอ้รถกระบะเนี่ย เป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไงเป็นยังไง
Visibility clear. Nav system set.
เออ
Visibility clear.
อ่ะ reload ซะให้เรียบร้อย
Yes, sir.
เดี๋ยวขอจัดทัพให้ ดีๆก่อนนะ
Visibility clear.
เรียง หน้ากระดานไว้หน่อยเออโอเคมา
Air cover's on the way.
เร่ง speed กันหน่อยรีบๆกลับฐานเร็วๆเข้า มันจะมีโผล่มาข้างนี้ไหมเนี่ย
Humvee here.
หรือผม จะเอาข้างนี้มามาสมทบข้างนี้เลย
Got room for five.
ง่ายกว่าไหม น่าจะดีกว่าไหม เอาทั้งนั้นผมไว้ข้างนี้ก่อนแล้วกันนะผมผมไม่รู้ผมบอกแล้วผมจำไม่ได้ว่ามันจะมาข้างนี้ด้วยหรือเปล่า
Ready for action.
และนี่คืออะไร เนี่ย
Comanche here.
โผล่มาอยู่ตัว เดียว
Moving to new A O.
ยิงแม่งทิ้งเลยเออนั่นแหละ
Moving to new A O.
เกะกะนัก
Flying low.
Hang in there, sir. Another twenty-five to go.
Flying low.
อืม ผมว่าผมว่า ใช่อ่ะ
We're almost there, sir. Ten more to go.
เออ ten more แม่งชัวร์เลยหนึ่งร้อยต้องการหนึ่งร้อยชัวร์เลยเนี่ย
Yes, sir.
เอามา จ่อไว้จ่อไว้ครับจ่อไว้
Frequencies open.
แน่จริงมาเลย มา
New contact. More of our men are inbound, General.
ขออีกสามคน หลุดพ้นไปได้ก็จบแล้วเนี่ย หรือมันจะมีอะไรอีกหรือเปล่าเฮ้ย
Yes,
No more
เดี๋ยวนะนะรถ
sir.
ไถเหรอ
supplies from this source.
รถไถเหรอ ต้องระวังเลยนะรถไถยิงบอบบางอยู่ ด้วย
Heavy armor ready for action.
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา มันจะมาละ ต้องป้องกันไว้นะเว้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
How about those rocket
ลุยปุ๊บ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 
target?
อุ้ยนี่มีควอดด้วยมีควอด
Flying low.
ด้วย
Unit lost.
มันมันเริ่มรู้แล้วมันเริ่มรู้แล้ว
How about those rocket rockets?
มันเริ่มรู้แล้วเราจะเล่นอย่างนี้มันเริ่มรู้ แล้ว เอ
Moving to new A O.
อปาเข้าไป
Air cover's on the way.
ลุย โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด
Moving to new A O.
ยังไม่หมด
Those rocket time to strike.
โอ้โหตายหมู่
Got their position.
โอ้แล้ว unit แม่งอ ย่างเยอะ
Unit lost.
เออแต่ไม่เป็นไรกองกำลังทางอากาศเราเจ๋งอยู่แล้ว
Frequencies open.
ไม่น่ามา แล้วอ่ะ
Flying low.
ทางนั้นฝั่งนี้ เดี๋ยว
Humvee here.
วิ่งขึ้นมาข้างบนก่อนมา
Looks like a good run.
ไม่น่ามาแล้วมั้งในทางเนี้ยมันเอาไว้เผื่อแบบหลุดมาถึงนี่ไง แต่คิดว่าคงไม่หลุดหรอกมั้ง
Got room for five.
อ่ะมาช่วยกันตรงนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะมีไพลอตหลุดมาด้วยเหรอ
Find me a vehicle.
ใส่ Crusader แล้วกันนะ
Now we're talking.
เข้าไปฟึบอืมนั่นแหละดีมาก อีกสามคนชนะแล้วมั้งเนี่ย เว้นเสียแต่ว่าจะมีอย่างอื่นเพิ่มมาอีก
New construction.
ถ้าเป็นงั้นนี่คือตั้งตั้งตัวไม่ทันเลยนะเนี่ย มีอะไรให้อัปเกรดไหม อืม มา โอ้โห stealth เห รอ
Great job, General. This was the last of the retreat columns.
ยังมีอีกเห รอ
The G L A will be making a final push to dislodge us from our position.
เอา ลุย
We need to hold.
นั่นนะมา มา อยาก มาก็มาอยากมาก็มา
Unit lost.
มาเลย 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 เรียบร้อย โอ้โห เป็นการป้องกันที่มันมาก
You are victorious.
ป้องกันอย่างเดียวไม่ต้องบุกเลย เออ ด่านนี้ผม
Upgrade complete.
ผมมองว่ามันใช้ได้นะ ด่านนี้ โอ้โห คือถึงสิบนาทีหรือเปล่าในภารกิจนี้ โอเคนะครับ ผมก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปที่สาม ภารกิจที่สามของ USA นะครับผม โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้า ในกับภารกิจที่สี่ของ USA นะครับผม สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย